อาจารย์นะไป วัด ถึงหลวงปู่แหวนอาจารย์จรัญอาจารย์นิกร นับไปนับมา12อาจารย์
ค่ะแม่
จ้ะที่ไปอยู่นี่แหละ ไปถือศีลที่วัด สันปง ก็นี่แหละ นี่ที่มาเจออาจารย์ทั้งสองนี่ที่นำทางมาให้ ได้ฟังออกจากพระโอษฐ์พระพุทธเจ้าบุญกุศลแท้ๆเลยนี่
ค่ะ ก็
สาธุ
ล่ะ
บุญของแม่ที่แม่สะสมมาในชีวิตแม่
จ้า
ครับ
เลยนะค่ะ
สาธุสาธุอาจารย์ทั้งสองเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ
ครับสาธุนะ
สาธุค่ะ
คุณแม่พัฒนาคุณธรรมให้ถึงที่สุด
นี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ดีมากๆเลย
ดีมาก
ดีมากๆเลยโอ้โห บอกกับลูกลูกเอ้ย ดูนะแม่น่ะ เป็นเกณฑ์ลูก อะไรมันก็ไม่แน่ทั้งนั้น
ค่ะ
ห้องแถวถ้าไม่ขายน้ำท่วม โอ้โห อาจารย์ น้ำเนี่ยทะลักเข้ามาอัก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 หน้าบ้านต้องปิดประตูไว้
ค่ะ
ถ้าไม่ปิดประตู เหมือนกับน้ำตก
ค่ะ
ก็แล้วก็นั่ง อยู่น่ะต้นไม้ก็นั่งอยู่งั้นแหละทำไงอ่ะ ไม่รู้จะทำไง นั่งสวดธรรมจักร
ตอนนั้นใช่ไหมคะ
ครับสาธุ <chuckles> ครับ
จ้ะ นั่งสวดธรรมจักร เรียนธรรมจักรอาจารย์สาธุหนังสือ พังไปเล่มหนึ่ง หมดเลย หมดเลยแล้วก็ใส่บาตรพระคุณเจ้า หนังสือ เด็กเขาไม่รู้ธรรมะพระพุทธเจ้าจะฝาก ให้ ลูกศิษย์แต่พระคุณเจ้าไปไว้ที่วัดได้ไหมเขาบอกได้โยมสาธุ
ค่ะ
สาธุครับ
ก็ใส่ถุงอย่างดีแล้วก็ใส่ แปะซองให้เด็กว่าจะ20 บาทที่นำธรรมะของพระเจ้า เด็กไม่รู้อาจารย์ ประเดี๋ยวมันไว้ตรงไหน
หาไม่เจอ
มันเดี๋ยวนะ
ค่ะ
เราก็ โอ้โห เรียนธรรมจักร ทำไมรู้กี่ปี กว่าจะสูตรปากเปล่าได้อาจารย์
แม่เก่งนะ
อืม
แม่เก่งความจำดีค่ะและเข้าใจได้ง่าย
โอ้โห ผู้ศิษย์บอกแม่ก็ไม่รู้ก็ลูกไม่รู้อ่ะธรรมจักรในพระพุทธเจ้าเขาสอนปัญจวัคคีย์
ค่ะ
สาธุ <chuckles>
ก็โต้กัน3 ครั้ง
ค่ะ
ไม่อยู่แล้ว ไม่ฉันกลับมาฉันเอง มากๆแล้วไม่อยู่แล้วไปอย่างเดียว พระพุทธเจ้าบอกปัญจวัคคีย์ ฟังเราสักนิดได้ไหม ไม่ฟัง ครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองโตอีก ปัญจวัคคีย์ ฟังเราสักนิดได้ไหมไม่ฟังไปอย่างเดียวเลย
ค่ะแม่
ครั้งที่สาม ปัญจวัคคีย์ ขอฟังเราสักนิดหนึ่งเถอะนะ อ่ะอยากจะฟังเหมือนกัน
ค่ะ
พระพุทธเจ้าให้ธรรมะ
เราเคยบอกไหมว่าเราเป็นพระพุทธเจ้าเนาะได้ตรัสรู้แล้ว
จบ ห้าองค์ สำเร็จ เสร็จจบ
ค่ะ
ครับ
นี่ธรรมจักร สวดไม่มาหอจารย์สวด กว่าจะสวดจบเนี่ย ดูนาฬิกา22 นาที
ครับสาธุ
ค่ะ ค่ะสาธุด้วยค่ะ
โอ้โห
ครับ
แม่ค่ะ
และฟังข่าวคนนั้นนะเขาสวด20 นาทีไอ้เราสวดช้า
ค่ะ
คำไหนไม่แน่นอ่ะเดี๋ยวผิดเพี้ยน
กลับมาสวดใหม่
ย้อนใหม่
ค่ะ
ย้อนไปย้อนมา โอ้โหสาธุ
ตอนนี้แม่สวดไปเนี่ยแล้วถ้าเข้าใจคำสวดลึกซึ้งแค่ไหนแล้วตอนนี้
ก็ฟังไปเป็นบางตอนบางตอนอ๋อตอนนี้ อ่ะก็มีแต่เทวดา อ่ะฟังไปเดี๋ยวสุดท้ายก็เอา สุทัสสาสุทัสสี
ครับ
แล้วก็อากาศนิทา เทวดา สี่ชั้นห้าชั้นกว่าจะ อยู่ในธรรมจักรหมดอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อยู่ในธรรมจักรหมดปัญจวัคคีย์ พระพุทธเจ้าที่แสดงธรรมให้ปัญจวัคคีย์เป็นการแรก เป็นวงล้อหมายเลขหนึ่ง
สาธุ
ธรรมจักร
ครับ
ค่ะแม่ค่ะ
<chuckles>
แม่เก่งนะ
นะเลยได้โสดาบันองค์แรกเลยเนาะ
จำได้ลูกเลย
จ๋า
นะว่าโกณฑัญญะเลยได้โสดาบันองค์แรกเลย
ใช่ใช่ห้าองค์
ครับ ครับ
ใหญ่นะ
จบเลย
ครับสาธุ <chuckles>
<laughs> แม่บอกห้าองค์เลยใช่ไหมคะ
องค์จบเลย
ค่ะ
ครับ
โอ้โห กว่าจะ โตกันน่ะฟังไม่ฟัง มากมากแล้วไม่ชัดก็มาจากไปอย่างเดียว
<chuckles>
ครั้งสุดสามครั้ง
ค่ะแม่
จบ
แม่จำได้เปล่าปัญจวัคคีย์มีใครบ้าง
จ๋า
ปัญจวัคคีย์มีใครบ้างแม่จำได้ไหมคะ
ปัญจวัคคีย์มีใครบ้าง
จำได้แต่ห้าองค์เพราะว่ามุ่งอยู่กับ
ครับ
ธรรมจักร
ครับ
เอาให้จบก่อน
ค่ะ
เพราะเยอะไปจำไม่หมด
ครับ
สมองเลยมันจะเริ่มช้า
ครับ
ค่ะแม่
ก็เอาแต่
มี โกณฑัญญะวัปปะภัททิยะมหานามะอัสสชิ
นั่นแหละนั่นแหละ
ครับ
แม่ไม่จำชื่อแม่จะไปเป็นในเรื่องเนื้อหาข้อ
เอาข้อธรรมในเนี้ย
ใช่ใช่
ธรรมเนื้อหาข้อธรรมเอา
ธรรมจักร
เอาแต่ข้อธรรม
ครับ
ก็อยู่ในธรรมจักรหมดทุกอย่าง
ครับ
ค่ะแม่ค่ะ
โอ้โหนี่แหละ และอาจารย์ที่เขาสอนเขาแปลให้หมด
ครับ
ทุกข้อทุกคำทุกตอน นี่แหละ รู้สึกแม่ เห็นแม่ฟังเป็นร้อยๆเที่ยวไม่ได้ลูก ฟังแล้วต้องเข้าใจ
ค่ะแม่
ต้องอธิบายให้เขาถูก ต้องแนะให้เขาถูกผิดผิดถูกถูกไม่ได้
ต้องถูกอย่างเดียว
ต้องถูกอย่างเดียว ต้องแน่นอย่างเดียว
โอ้
อ้าวสาธุสาธุเห็นไหมเนี่ยบุญที่แม่สร้างมาเห็นไหม
สาธุค่ะแม่แม่สะสมมาอีกสิบเรื่อยค่ะค่ะ
ได้มา สั่งสมมาดีเห็นไหมสั่งสมสุตตะประกอบกิจเนื่องด้วยการฟังประกอบกิจเนื่องด้วยความเป็นพหูสูตรแทงตลอดอย่างดีด้วย
สะสมมาดีค่ะแม่ ค่ะ
จ้ะ
ทิฏฐิความเห็นที่ถูกต้องนะแม่นะ
จ้ะ
ค่ะแม่สาธุสาธุแม่ด้วย
สาธุ